สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวตลาดนัดนะคะ ไม่ใช่ตลาดนัดตลาดประทายค่ะ ตลาดประทายตอนเย็นอาหารกินเยอะแยะเลยนะคะ มื้อนี้ไส้กรอกด้วยค่ะ วันนี้เรามาร้านไส้กรอกนะคะ คอเท่าไรค่ะ
10 บาทค่ะ
10 บาท นี่หมายความว่า10 บาทนี่เนี่ย
ค่ะ
อ๋อ10 บาทค่ะ10 บาท10 บาท ไส้อั่วป่ะ นี่เขาเรียกไส้อั่วป่ะ
ไส้หม่ำค่ะ
ไส้หม่ำไส้หม่ำ
ค่ะ
มีหม่ำด้วยนะคะ หม่ำเท่าไหร่คะชิ้น
หม่ำ 30 ค่ะ
หม่ำ 30 ค่ะ มีหม่ำด้วยมีไส้กรอกด้วย ไม้นี่30ใช่ไหม
ค่ะ
30 บาทค่ะ หม่ำก็30ค่ะ ไส้กรอกอร่อยอร่อยนะคะ ที่ประทายตลาดตอนเย็นค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ๊ตุ่มพาชมตลาดตอนเย็นนะคะ พี่น้อง อันนี้ร้านยำค่ะ ยำมีทุกอย่างนะคะ ร้านยำของแซ่บ ที่ตลาดประทายค่ะ ช่วงเย็นค่ะ มีร้านยำด้วยนะคะ มีผัด ปลาผัดปลานิลปลาดุกค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรเรียกสลัด มีสลัดด้วยนะคะ ตอนเย็นมีเยอะแยะค่ะ อาหารที่ประทายค่ะ ที่ตลาดอำเภอประทายนะคะ วันนี้มาไกลหน่อย มาที่อำเภอประทายนะคะ
จะบาท
ชุดละ50 บาทค่ะ อันนี้เขาเรียกสลัดเนาะ มีเยอะแยะนะคะ ที่ตลาดประทายช่วงเย็นนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มมาตลาดประทายค่ะ อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นนึ่งค่ะ
นี่คนเล็กเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นขนมปังขนมปังทาเนยทาแยมนะคะ มาได้ค่ะที่ตลาดอำเภอประทายช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นๆของกินเยอะแยะค่ะ อันนี้ก็ เฉาก๊วยค่ะ เฉาก๊วยเย็นๆเราไปดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็ไก่ทอดค่ะ ฝั่งนี้ไก่ทอดนะคะ ของกินเยอะแยะค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ทอด มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
เราบ่ได้สั่งไว้
อันนี้เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวรอน้องมาสั่งก็ได้น้องเจน้องพี่จ๊อบ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้บาร์บีคิวค่ะ
อ๋อบาร์บีคิวค่ะไม้ละ10 บาทเนาะ
ไม้ละ15ค่ะอันนี้
ไม้ละ 15ค่ะ
จะไม้ละ10 บาท
อ๋อไม้ละ15 บาทค่ะ ของกินเยอะแยะนะคะที่ตลาดอำเภอประทายค่ะ ฝั่งนี้10 บาทค่ะ ฝั่งนี้15ค่ะ บาร์บีคิวนะคะมีบาร์บีคิวด้วยค่ะ
หาใหม่อะไรแมงวันตัวหนา
พี่ตุ่มพามาเที่ยวตลาดประทายนะคะวันนี้มาไกลหน่อย มีเยอะแยะนะคะปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะชิ้นละ10 บาทค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ไก่ทอดนะคะไก่ทอด โครงไก่ทอดค่ะมี30 35ค่ะ แล้วเราจะพาไปดูปลาเผานะคะ ชมปลาเผานะคะพี่น้อง แวะมาฝั่งนี้ก็ปิ้งไก่ค่ะพี่น้อง มีปลาเผาค่ะปลาเผาปลาเผาอร่อยอร่อยค่ะ150ค่ะ มาที่ตลาดประทายนะคะตอนเย็นค่ะของกินเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ได้โอกาสมาเที่ยวประทายนะคะ พามาเที่ยวประทายค่ะ อันนี้ก็130 บาทนะคะตัวเล็กค่ะ ตัวใหญ่150ค่ะ ตอนเย็นของกินเยอะแยะเลยนะคะ พาชมตลาดเดินตลาดช่วงเย็นค่ะของเล่นเด็กๆก็มีนะคะ มีปลาสลิดด้วยมีปลาสลิดด้วย ปลาสลิดด้วยนะคะไม่ต้องไปถึงบางบ่อ มาประทายก็ได้กินแล้วค่ะปลาสลิด ชมนะคะชมมันฝั่งนี้ก็ไก่ย่างค่ะไก่ย่างหมูย่างค่ะ ไม้ละ10 บาท10 บาท10 บาทค่ะ ไก่ย่างหมูย่างค่ะ กลับละ ชมนะคะชมบรรยากาศ นี่ก็มีขนมค่ะ ขนมปัง ปังไส้20 บาทค่ะ20 บาทค่ะ น้ำกระเจี๊ยบลำไย มีทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเด้อ ขอน้ำหน่อยค่ะน้ำ เอาน้ำชา
เอาชานมนะคะ
ใส่แก้วไหมคะ
บอกค่ะ ใส่ขวดธรรมดาไม่ต้องใส่แก้ว เอาอันนี้นำก็ได้น้ำอะไรอันเนี้ย
ลำไย
เอาลำไยถุงเอาลำไยขวด เป็น20แผ่นบ่จ้ะโอเค ซื้อลำไยไปกินค่ะ ฝากติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ของกินเยอะแยะค่ะ พี่น้องมาช่วงเย็นๆนะคะ ของกินเยอะมากที่ตลาดอำเภอประทายค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มพาไปดูด้านนี้ ด้านนี้ก็ขายอะไรกัน นี่ก็ไก่ทอดค่ะพี่น้อง ไก่ทอด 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 อันนี้ก็ยำค่ะพี่น้อง
น้ำแข็งหนึ่งน้ำสอง
ปลาส้มค่ะพี่น้อง ปลาส้ม ปลาส้ม
65 บาท
ของกินเยอะแยะนะคะ ปลาทอดค่ะ ปลาทอดก็มีเยอะแยะนะคะ
20 บาท
มาตลาดที่อำเภอประทายนี่ของกินเยอะแยะมาก ช่วงเย็นของกินเยอะแยะเลย ปลาธรรมชาติค่ะ
ยังไม่เนี่ย ของ20 20
ปลาธรรมชาตินะคะ จานกี่บาทคะ
50 บาท
จาน50 บาทค่ะ
100อันนั้น50 บาท
50 บาท 50 บาท ปลาธรรมชาติค่ะพี่น้อง
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติทอด อร่อยอร่อยค่ะ
เอามันไม่ได้ถือคนนี่ ไม่ได้ถือคนเหลียหรอมันมีทางตาเพิ่นเพิ่นยืนอยู่หั่น ถือก็ถือดีเลย ก็มาเบิ่งก่อนเห็นมา
ขนมค่ะขนม
บ่ฮู้จังได๋หูผมมึงบ่เคยขาย หวาน
ของกินเยอะแยะค่ะ น้ำปลาหวานสะเดาก็มีค่ะโอ้ยสะเดาออกแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
สะเดามาแล้วมาที่อำเภอประทายนะคะ ได้กินเลยค่ะสะเดาน้ำปลาหวาน
ใช่มาเลย
มาเลยมาเลยได้กินเลยค่ะ อู้สะเดาดอกตุ่มๆอยู่เลยนะคะ มาที่อำเภอประทายนะคะ ตลาดเย็นค่ะ
ตลาดเย็น
ได้กินเลยตลาดแรง
ถ้าอยากมากินเดี๋ยวนี้เลย
อยากมากินเดี๋ยวนี้เลยสะเดากำลังดอกตุ่มๆมีเยอะแยะค่ะ
นะครับ
มีเยอะแยะของกินมีเยอะแยะค่ะ กี่นาทีแล้ว
ไปสักหน่อยดิ หัวหมูไส้ตัน
จ้ะ
มาได้
นี่หมกปลาซิวค่ะ หมกปลาซิว
20 บาทครับ
20 บาท 20 บาทก็อิ่มได้ค่ะ มามา หมกปลาซิวเยอะแยะค่ะ
ปลาซิวสะแทกนะครับ
ปลาซิวลำสะแทก
เออ
สะแทก
อันนี้ไส้ตัน
อันนี้ไส้ตันค่ะ โลกี่บาทคะไส้ตัน
ขีดละ30 บาท
ขีดละ30 บาทค่ะไส้ตันอร่อยอร่อย
อันนี้หัวหมูของซีพีติดเนื้อหัวหมูติดเนื้อไม่ใช่หน้ากากนะครับ
หัวหมูติดเนื้อค่ะ
ต้มแซ่บเครื่องในหมูเนี่ย
ต้มแซ่บเครื่องในหมูด้วยนะคะ
รวมมิตรเลย
มีรวมมิตรนะคะ
40 บาท
แม่ค้าก็แซ่บ
40 บาทครับ
40 บาทค่ะ40 บาท ของกินเยอะแยะค่ะ
เหรอ ต้มแซ่บไหม
ที่ตลาดอำเภอประทายนะคะ
ครับ
เจ๊ตุ่มมาช่วงเย็นค่ะมาช่วงเย็นวันนี้มาไกลหน่อยนะคะ เลาะมาไกลถึงประทายเลยค่ะวันนี้
น้ำจิ้มก็อร่อยนะน้ำจิ้มหัวหมู
ของกินเยอะแยะค่ะ น้ำจิ้มหัวหมูรสเด็ดค่ะ
ครับขายมา10 ปีแล้วครับเจ้าอื่นเลิกหมด
ขายมา10 ปีแล้วค่ะเจ้านี้ขายมา10 ปีแล้วค่ะ
ครับ
เชิญทดลองได้นะคะเชิญชิมได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
น้ำซุปค่ะน้ำซุป น้ำซุป
มิตรข้างในหมู
รวมมิตรเครื่องในหมูค่ะ
อันนี้ไส้อ่อนนะ กระดูกอ่อนมีหมด
กระดูกอ่อน นุ้ยน่ากินจังเลย
หอมนะครับไม่เหม็นคาวนะครับลองดูได้เลย
น่ากินจังเลย มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นอาหารสดค่ะอาหารสดอาหารแห้ง มีอะไรด้วย ดักแด้พี่น้องดักแด้ อันนี้หนังวัว อ๋อมีแมงดาด้วยพี่น้องมีแมงดาด้วยแมงดาแมงดาแมงดา กบด้วยกบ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  กบด้วยนะคะมีกบด้วย มีปลาด้วยค่ะปลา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 หลดค่ะปลาหลดปลาหลด อาหารการกินมีเยอะแยะนะคะ มีทุกอย่างนี่ปลาหลดแห้งก็มีค่ะ ปลาหลดแห้งก็มีนะคะอุ้ยปลาหลดแห้งไปทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ปลาส้มค่ะพี่น้องปลาส้ม ปลาค่ะปลา
ปลาซิวก็มีนะคะ
ปลาซิวก็มี
ตัวเบลอเลย
ตัวเบ้อเร่อเลยอ๋อเขาเรียกปลาซิวนี่ยาย
จ้าปลาซิวอ้าวค่ะ
อ๋อปลาซิวอ่าวเป็นไงเนี่ย
จ้า
อ๋อปลาซิวอ้าวค่ะพี่น้องจานละ20 บาท เพิ่งเคยเห็นปลาซิวอ้าวตัวบักใหญ่ มะกอกค่ะพี่น้องมะกอกมะกอกออกแล้วนะคะใส่ส้มตำใส่ต้มปลาอร่อย นี่ก็ ส้ม ส้มหมู
ปลาค่ะ
ส้มปลาค่ะห่อละกี่บาทคะ
ปลาซิวอ้าว ห่อละ10 บาทไม่มีก้างนะคะตัวใหญ่ดีดีมันดีจำได้แม่
ห่อ 10 บาทค่ะห่อ10 บาท
เพิ่งมาเขาหวานแหมา
เดี๋ยวจะพาไปดูแป้งจี อุ้ยชีลาว ชีลาวตรงนี้ ชมนะคะชมบรรยากาศตอนเย็นค่ะ นี่มีแป้งจี่มีข้าวจี่ด้วยนะคะ เพิ่งจะลงมือนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ